ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก
เราอยู่ที่ Pop Mart ที่เกาหลีที่ฮงแดค่ะ
ฮงแดนะคะ นี่ อ่ะใช่พูดอะไรหน่อยดิ
มันคือตุ๊กตา ขอดูก่อนนะ อะไรเนี่ย Sugar with you เหรอ มันจะเป็นตุ๊กตา baby แล้วก็แบบเป็นพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย Pop Mart มันจะเป็นสุ่มหมดเลยนอกจากที่เขาแบบเป็นรูปๆอย่างเงี้ย มัน อันนั้นจะขายค่อนข้างแพงหน่อยแบบตัวละแสน
อ่ะซุ่มๆหน่อยอ่ะปิ่นโตซุ่มๆหน่อย มาเกาหลีทั้งที ต้องให้ได้ ไปเลย
นี่มันบอกให้เอาอันนี้
อันนี้เหรอ
แต่อันที่หนูยกไปเมื่อกี้หนักกว่า เอาอันนี้ดีกว่า
เอาหนักแล้วจะได้อะไรเนี่ย
เอาอันนี้หนักกว่า
เอาหนักเอาหนักคือจะเอาอะไรหนักอ่ะ
อะ
อันนี้เหรอ ปิ่นไปเอาไอ้นี่กระเป๋าให้แม่หน่อยกระเป๋า
เป๋า
นู่นอยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องจุ่ม เราไปซื้อกันที่ Pop Mart สาขาอะไรนะฮงแด อันนี้จะเป็นฮาชิบูบู ไม่ใช่ลาบูบูนะ แต่มันคือฮาชิบูบู อันนี้ของแม่ แม่อยากได้ไหน
ตัวไหนก็ได้แม่ชอบหมด
หนูอยากได้
ตัวไหน
อะไรเนี่ย Climbing Frog อยากได้หมาป่า ทุกคนเราจะแกะแล้วนะคะ นี่ของแท้นะ ไปซื้อมาจาก Pop Mart เลยนะ ราคา 17,000 ใช่ไหม 17,000 17,000 วอนนะ ไม่ใช่บาท แกะแล้วด้วย
17,000 วอน
เราจะค่อยๆ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ย
อย่าดึงมาก
ก็ไม่ได้ดึงเยอะนะ
ตัวไหนได้ตัวไหน
ห้ามดูการ์ด จำได้ว่ามันจะมีการ์ด
ก็ห้ามดูไง
อุ้ยมันเห็นแล้วอะแต่ไม่เป็นไร ไม่เห็นละ
ไหนโชว์ก่อนสิ
คิดว่าได้ตัว ยังไงก็ต้องได้ฟ็อก แต่เมื่อกี้ เห็นแต่ว่าไม่รู้มันคืออะไร มันสีน้ำตาล ไม่ฟอกก็
สีน้ำตาลเหรอ
อะไร เฮ้ย <laughs> ยังไม่ สีน้ำตาลจริงๆด้วยโอ้ยได้แล้วเนี่ย ได้กวางน้องกวางหนักนะ
กว้างหรือแกะก็หนักไงหนูบอกว่าเอาตัวหนัก เฮ้ยน่ารักอ่ะ
กวาง
เฮ้ยน่ารักมากลูก
นี่ไงเรนเดียร์
ใช่ไหม
ใช่เรนเดียร์ดิ้งดองน้องชื่อดิ้งดอง
โอ้ยน่ารักอะลูก
น้องชื่อดิ้งดองเรนเดียร์
เอาจับดิจับน้องเย็นด้วยน้องตัวเย็น
น้องชื่อดิ้งดองเรนเดียร์
โอเค
มากล่องต่อไป
กล่องต่อไป
เอาน้องนอนก่อนเอาน้องนอน ดึ๊บ
ไหนดูดิ
เอาน้องมานอนข้างๆฉัน
อืม
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ มาต่อไปจะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไหนโชว์หน่อย
ฮิโรโว อ๋อฮิโรโน เล พาร์ พาร์อิด อ่านไม่ออก อ๋อนี่ไงมันคือ Pop Mart X กับฮิโรโน X กับ
อืม
น่าจะเลนะเลเพ อิดไพรส์
อืม อะไรของหนูเนี่ยโอ้โหตัวเล็กกระจิ๊ดเนี่ย
ใช่มันคือก็ไม่รู้ทุกคนอ่านไม่ออก
เอามา <laughs>
ตัวที่อยากได้ขอดูกันนะ
โชว์หน่อยสิ
แป๊บนึงขอดูกัน
เมื่อกี้หนูบอกว่าอยากได้ตัวไหนนะ ปิดก่อน
อยากได้ frog ตัวนี้
ตัวนี้เหรออ๋อ
อันนี้อยากได้ เอาตัวนี้ก็ frog เหมือนกัน <laughs> The frog
<laughs>
fox
โอเค อ่ะแกะได้แล้ว
ของแท้นะคะมีนี่นะคะ ตอนที่ไป ซื้อเห็นพี่คนหนึ่งมาเขย่ากล่องเนี้ยดูอะ
เหรอ
ใช่เขาเขย่าทุกอันเลยเขาจะดูว่ามันเป็นอะไรแล้วเขาจะรู้ได้ไงมันคืออะไร
เขาอาจจะมีหลายตัวแล้วก็ได้เขาก็เลยรู้
น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมของแม่หนักมากอ่ะ
เวอร์อะ ที่แบบมัน
ของหนูเท่าไหร่นะ
1,500 เอ้ย 15,000
เหรอ ปิดก่อนอืม
ทุกคนขอส่องรู้ก่อน ไม่เห็น แกะแล้วนะทุกคนเราจะแกะแล้วเอ้ยเพิ่งเห็นแล้ว <laughs> แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นแค่สีในนั้นมันไม่มีสี
อ่ะ
อันนี้เราไม่รู้เลยนะเราซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือ
ยังไม่โชว์ข้างหน้าเลย
อย่าเพิ่งดี
โอ้โอ้เอ้ยเอ้ย
โฮ อะไรอ่ะคืออะไรเป็นตะเกียง
เธอเหมือน
The Ram Light อ๋อ
เธอเหมือนแสงไฟ
อะไรแสงไฟอะไร
<laughs> ตรงตะเกียงไง นี่ดูดิ อ๋อ ตัวนี้เอง เหมือนปิ่นเลยตัวเนี้ย ปิ่น
เอ๊ะ กี่โมง
แม่
เขามีกันชื้นให้ด้วย
อืมอืม
น่าจะชื้น
อืมอ่ะ ถ่ายรูปกับน้องหน่อย แป๊บนึงนะจึ๊บจึ๊บอ่ะ อันนี้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหนึ่งสอง ปิดหน้าน้องทำไมเนี่ยหนึ่ง